สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ที่นำเสนอเหตุการณ์บ้านเมืองและข่าวสารการเมืองไทย ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ขวางสุดซอย พลังประชารัฐของลุงป้อม ประกาศขวางเปิดบ่อนคาสิโน และพนันออนไลน์ทุกรูปแบบ โฆษกพรรคพลังประชารัฐ จ่อขอมติพรรค ร่อนหนังสือถามปมรัฐบาลชี้ ประชาชนกว่า 70,000 คนเห็นด้วยกฎหมายคอมเพล็กซ์ตามหลักวิชาการหรือไม่ ชม ชัยชนก กล้าทำกล้าคิด กล้าค้าน สมเป็นคนรุ่นใหม่ คิดถึงประโยชน์ส่วนรวม 12 เมษายน พลตำรวจโทปิยะ ตะวิชัย โฆษกพรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงกรณีที่รัฐบาลนั้นเลื่อนพิจารณาร่างพรบประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร หรือ Entertainment Complex ว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคไม่เห็นด้วยกับการมีบ่อนคาสิโนและการพนันออนไลน์ในประเทศไทยในทุกรูปแบบ และจะยืนเคียงข้างพี่น้องประชาชนสำหรับญัตติดังกล่าวนั้นจะต้องถอนไม่ใช่ถอย ต้องยกเลิกไม่ใช่เลื่อน เนื่องจากสภาวะสังคมและความเข้มแข็งของการบังคับใช้กฎหมายยังไม่เพียงพอ เพราะมาตรการป้องกันผลเสียที่เกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชนตลอดจนสังคมไทยในอนาคตยังไม่เป็นรูปธรรม และได้กำชับสสและผู้สมัครสสประชาสัมพันธ์ผลเสียให้ประชาชนทุกพื้นที่รับทราบ และให้สนับสนุนทุกภาคส่วนในการต่อต้านคาสิโนเสรี ตลอดจนร่วมล่ารายชื่อ ประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับคาสิโนเสรี นอกจากนั้นตนจะเสนอที่ประชุมเพื่อขอมติพรรคให้ดำเนินการตรวจสอบการเปิดรับฟังความคิดเห็น และข้อเสนอแนะจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน รวมทั้งประชาชนของสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ผ่านทางระบบกลางของสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิตอลที่อ้างว่าทำการรับฟังความคิดเห็นตั้งแต่ 28 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม 68 รวมระยะเวลา 15 วันตามที่นายกและรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังระบุว่าสำรวจความคิดเห็นประชาชนพบว่าเห็นด้วย 70,000 กว่าคนว่าถูกต้องตามหลักวิชาการหรือไม่อย่างไร โดยจะทำหนังสือขอข้อมูลที่แท้จริงจากสสค.สอบถามว่าการสำรวจมีกี่หัวข้ออะไรบ้างและวิธี กรอกข้อมูลทำด้วยวิธีใดมีการลงทะเบียนหรือเก็บข้อมูลที่นำมากรอกหรือไม่ว่าเป็นบุคคลใดและมีระบบในการตรวจสอบการกรอกข้อมูลซ้ำหรือไม่ และผู้ตอบแบบสอบถามและแสดงความคิดเห็นทั้ง 71,283 คนที่ทำการกรอกข้อมูลสามารถยืนยันตัวบุคคลได้หรือไม่ หรือมีการแสดงความคิดเห็นซ้ำหรือไม่จำนวนเท่าใด รวมถึงประชาชนที่มีความรู้ในทางด้านของคอมพิวเตอร์จะกรอกข้อมูลได้หรือไม่ ด้วยวิธีใด เนื่องจากพรรคได้รับคำร้องจากประชาชนว่า ได้ทดลองทำแบบสำรวจทั้งหมด 13 ข้อปรากฏว่าแบบสำรวจดังกล่าวนั้นใครจะกรอกกี่ครั้งก็ได้ ไม่มีการตรวจเช็ค IP ของเครื่องที่จะเข้าไปกรอกแบบสำรวจทำให้ได้ข้อมูลที่ไม่แน่นอน คนเดียวกรอกหลายครั้งได้ ไม่มีการให้ใส่หมายเลข บัตรประชาชนหรือยืนยันตัว ซึ่งการกรอกแบบนี้ทำให้การใช้โปรแกรมอัตโนมัติหรือ AI มาตอบแทนคนได้ หากการแสดงความคิดเห็นดังกล่าวนั้นทั้ง 70,000 กว่าชื่อไม่ได้แสดงตัวตนหรือไม่สามารถยืนยันตัวตนผู้แสดงความคิดเห็นได้ ถือว่าเป็นข้อมูลที่ไม่สามารถอ้างอิงได้ โฆษกพรรคพลังประชารัฐกล่าวว่าขอชื่นชมนายชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยที่อภิปรายแสดงความคิดเห็นไม่เห็นด้วยกับร่างพรบประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex ที่กล้าทำกล้าคิดแสดงความคิดเห็นส่วนตัวแม้จะไม่สอดคล้องกับแนวทางของรัฐบาลหรือพรรคเพื่อไทยเหมาะสมสำหรับการเป็นผู้นำคนรุ่นใหม่แสดงออกให้เห็นว่า เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมของประชาชาติ มากกว่าประโยชน์ส่วนตนหรือประโยชน์ของพวกพ้องและอยากเห็นความยั่งยืนความเจริญเติบโตของบ้านเมืองที่แข็งแรงต่อไปแม้จะถูกแรงเสียดสีจากพรรคแกนนำรัฐบาลอย่างหนักซึ่งผู้นำต้องรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร สำหรับประเทศชาติอะไรเป็นเรื่องสำคัญเรื่องใด ได้หรือไม่ได้รอไม่ได้ ไม่ใช่เอาเรื่องผลประโยชน์มาเป็นตัวตั้งความคืบหน้าอนุทินไม่ได้ยินหลังรองภราดรลูกพรรคเปรยสัญญาณยุบสภาบนบัลลังก์ประธาน 11 เมษายน 2568 ที่กระทรวงมหาดไทยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวถึงกรณีที่นายภราดร ปริศนานันทกุลสสจังหวัดอ่างทองพรรคภูมิใจไทยในฐานะรองประธานสภาคนที่2กล่าวทิ้งท้ายในวันสุดท้ายของการประชุมสภาว่าอาจจะไม่มีสมัยประชุมหน้าแสดงถึงสัญญาณยุบสภาหรือมีนัยยะอะไรหรือไม่ ไม่ได้ยินและไม่ได้เห็นสีหน้าท่าทางของนายภราดรและก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันด้วย เมื่อถามว่าจะเป็นเหตุปัจจัยให้มีการยุบสภาหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าทุกอย่างพูดคุยกันได้หมด และนายกบอกแล้วว่าจะใช้เวลาพูดคุยกับหัวหน้ารัฐบาลมากขึ้น และทุกครั้งที่มีการหารือกับนายกก็ไม่มีอะไรที่ตกลงกันไม่ได้ ไม่มีความขัดแย้งใดๆกัน เมื่อนายกเชิญหารือทุกคนก็พยายามทำทุกอย่าง เพื่อจะให้เกิดความร่วมมือให้สำเร็จตามนโยบาย เมื่อถามว่าการเมืองหลังสงกรานต์จะชุ่มฉ่ำหรือร้อนแรง นายอนุทินกล่าวว่า ไม่ร้อนแรงอะไรหรอกนะ ทุกอย่างนะมีเหตุมีผล มีการพูดคุยหารือกัน ทุกอย่างจะมีทางออก ซึ่งที่ผ่านมาน่ะก็จะมีทางออกร่วมกัน นายอนุทินกล่าวถึงช่วงปิดสมัยประชุมสภาว่า สส.จะลงพื้นที่เพื่อไปรับใช้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเขา จะเป็นช่วงที่นำสิ่งที่รับมาจากประชาชนและทำสำเร็จแล้วไปอธิบายให้กับพี่น้องประชาชนฟัง และไปรับฟังสารทุกข์สุขดิบกับความต้องการใหม่ๆ เพื่อทำให้เกิดผลสำเร็จเป็นวงรอบแบบนี้ ระหว่างนี้อาจจะมีการเปิดสมัยประชุมวิปสามัญเพื่อพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 และร่างกฎหมายฉบับนี้ จะทำให้ทุกอย่างเข้าสู่สภาวะปกติ เพราะ 2 ปีที่ผ่านมางบประมาณล่าช้า เนื่องจากมีการยุบสภาและรัฐบาลใหม่